อีกหลายคำถามที่ผมอยากจะถามคืนว่าเอ่อนอกจากผมดังเพลงตัวเองแล้วก็บนเวทีนักร้องคุณก็ร้องเพลงที่ผมเขียน
โอ้ย
นะฮะ
ร้องเพลงที่ผมเขียน
ใช่ฮะผมตามส่องตลอดนะครับถ้าผมใจร้ายจริงๆผมฟ้องลิขสิทธิ์ทุกอย่างได้เลย
อืม
นะเพราะว่าผมไม่ปล่อยถึงทุกวันนี้หรอกแต่ผมแค่รู้สึกว่าเราตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจอยากจะบอกจริงๆ
อ่า
แล้วก็ผมฝากตรงนี้ไปบอกเลยว่าถ้าวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่สามารถมีใครเตือนคุณได้แล้วอ่ะนั่นคือจุดที่น่ากลัวที่สุดของชีวิต
อืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นไม่มีคำไหนออกจากปากผมเลยที่ผมบอกบอกกับน้องว่าน้องเป็นคนก้าวร้าวแต่ผมใช้คำบอกว่าน้องจะดูเป็นคนก้าวร้าวผ่านบุคลิกของ
อืม
เอฟ ซี
อืม
เท่านี้พี่ๆก็น่าจะเขาพอเข้าใจนะว่าผมไม่ได้ไปบอกว่าน้องเป็นคนก้าวร้าว
อ่าจริงรู้สึก
อืม
ใช่
ไงบ้างพอข่าวออกไปปุ๊บ
โดนถล่ม
ทัวร์ลงฉ่ำ
ครับก็เราตั้งใจ
ฮะ
แล้วก็เรารู้สึกว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นเพราะจะปล่อยเพลงหรือเปล่าถึง
อ่า
เอากระแส
เอากระแสอย่างนี้แผนปล่อยเพลงผมมีอยู่แล้ว
อ่า
แต่เหตุการณ์เนี้ยมาดันมาเกิดก่อนอันนี้เราไม่ได้มีความตั้งใจว่าเฮ้ยพอแบบมีข่าวปุ๊บเราปล่อยเพลงเลยคือเราวางแผนมาอยู่แล้วเพราะ
อ่า
plan แต่ละ plan ของเราอ่ะมันถูกจัดวางมาแต่ละเดือนว่าเดือนนี้เราจะปล่อยเพลงอะไรเดือนหน้าเราจะทำเพลงอะไร
อืม
คือสุดท้ายแล้วผมมีแต่ความหวังดีถ้าใครที่เข้ามาฟังแล้วเขาสามารถวิเคราะห์ได้อ่ะเขาจะฟังเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไปจริงแหละวันนั้นผมอาจจะมีอารมณ์เพราะว่าความความโกรธเราค่อนข้างเยอะวันนั้นอ่ะถามว่าเราโกรธให้ใครเราไม่ได้โกรธให้น้องเลยแต่เราโกรธในตัว
อืม
เอฟ ซี ที่เขาไม่สนับสนุนน้อง
อืม
ซึ่งผมอยากจะบอกผมอยากจะบอกว่าคือวันเนี้ยเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรอีกเยอะเพราะว่าแม่ห้ามไว้
แม่ว่าไงบ้าง
แม่บอกว่าพอแล้วล่ะลูก
เออ
<laughs> พอแล้วแหละเพราะว่าคือเราคือเราคนที่เขาไม่เข้าใจเราอ่ะคนที่เขาต่อต้านเราต่อเราพูดไปเท่าไหร่เขาก็ไม่เข้าใจเราอยู่ดีแต่ว่าหลายๆคนก็ก็เริ่มเห็นแล้วเริ่มเริ่มเห็นจากโซเชียลหลังจากที่เริ่มเห็นคอมเมนต์มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์บอกว่าตอนแรกคิดว่าการน่ะคิดไปเองตอนแรกนึกว่าการแบบอคติไปเองแต่พอเห็นคอมเมนต์เชื่อแล้วเชื่อแล้วจริงๆว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆเราอยากให้เด็กคนหนึ่งเติบโตในวงการอย่างสวยงามจริงๆ
อืมอืม อ่า อืม
เราเลยออกมาพูด
ไอ้อย่างไรคนบอกว่าทำไมเราถึงเหมารวมล่ะคะไม่ใช่ไม่ใช่แค่
ครับ
แค่เป็นกลุ่มเล็กๆแต่อยากจะเหมารวมอ่ะ
เรื่องเหมารวมเหรอครับคือเราเราไม่เหมารวมไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะครับเพราะเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันมันเกิดขึ้นมาน่ะคนเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เอฟ ซี ของน้อง
อืม
แล้วคราวเนี้ย เอฟ ซี ของน้องตาสีตาสายชาวบ้านสุดท้ายแล้วเขาไม่รู้หรอกครับว่าเขาไม่รู้จักหรอกอ่ะสมมุติว่าคุณลุงบุญมีมาด่า เอฟ ซี ของคนนั้นคนนี้
อ่า
นั่นนู่นนี่เปรียบเทียบคนนั้นคนนี้เขาไม่เขาไม่เอ่ยชื่อนามของ เอฟ ซี นะครับเขาเอ่ยชื่อของตัวศิลปินเพราะสุดท้ายแล้ว
อืมอืมอืม
การที่ผมเหมารวมอย่างนี้ผมกำลังจะบอกว่าสุดท้ายแล้วใครผลเสียที่สุดในเมื่อมีเหตุการณ์ดราม่าอย่างนี้ ก็คือตัวศิลปินเองตัวนักร้องเอง
เพราะ
เพราะใช่
คุณจะบอกนักร้องไม่ดีค่ะ
ใช่คนจะมองนักร้องไม่ดีเท่านั้นเนี่ยครับคือเราไม่อยากคือตอนเนี้ยหลายๆคนหลายๆสื่อก็เริ่มออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันกับผมว่าเออถ้าทำอย่างนี้อยู่อ่ะ น้องอ่ะ จะเสียนะ
อืม
เรามองแค่เนี้ยเรารู้สึกแค่ว่าเออหลายๆคนก็คิดเห็นเดียวกันกับเราเพราะฉะนั้นเรารู้สึกแค่ว่า ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี รักน้องจริงอ่ะเราอยากจะช่วยในตรงนี้หน่อย
อืม
ช่วยให้พัฒนาน้องเขาไปในทิศทางที่ดีในในทุกวันเนี้ยน้องดีอยู่แล้วแต่เราอยากเห็นน้องเข้ามาในวงการที่ดีขึ้นไปอีก
แล้วเราได้คุยกับน้องไหม
ยังไม่มีโอกาสได้คุย
หลายคนบอกว่าทำไมเราไม่ไปคุยกับน้องเราออกมาพูดทำไม
หลายคนบอกว่าเราออกมาพูดทำไม
เออทำไมไม่คุยกับน้อง
คือการที่จะคุยกับคนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ พุ่งตรงเข้าไปคุยกับเขาได้เลยเราไม่สามารถที่จะโทรหาเขาเราไม่รู้ว่าเขารับฟังมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าได้มีโอกาสเจอกันเราก็อยากจะพูดและเราก็อยากจะแนะนำในสิ่งที่เราได้ผ่านมาเท่านั้นเอง
อ่ะถ้าเกิดน้องฟังอยู่อยากบอกอะไรกับน้อง
ครับคือความจริงน้องเป็นคนที่เก่ง น้องเป็นคนที่เก่งและน้องมีความพร้อมแล้วก็ถ้าสมมุติว่า ในหลายๆคำพูดที่เราพูดออกไปอ่ะคือเราจะอยากจะบอกคำหนึ่งว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่ไปบอกว่าเฮ้ยน้องเป็นเด็กก้าวร้าวนะแต่เราอยากจะบอกแค่ว่า
อืม
คำว่าก้าวร้าวในที่นี้คือเราไม่อยากให้มองน้องเป็นบุคคลลักษณะอย่างนั้นผ่านการสื่อสารของ เอฟ ซี เพราะฉะนั้น เอฟ ซี คืออย่างที่ผมย้ำเสมอว่า เอฟ ซี คือใบหน้าของศิลปินเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วพอมันเกิดผลเสียมา คนที่รับคือศิลปิน
อืม
แล้วน้องอายุเพียงแค่สิบสามปี คุณคิดว่าคำพูดของผู้ใหญ่ที่เอาน้องไปเปรียบเทียบกับศิลปินคนนั้นคนเนี้ย
อืมอืมอืม
แล้วมันผลเสียมาถึงน้องอะ
น้องจะโอเค
น้องจะโอเคไหมน้องจะรับไหวไหมคุณมาบอกผมว่า เอฟ ซี เอฟ ซี ของน้องมาบอกผมว่าเอ้ย คุณรังแกเด็กเด็กแค่สิบสามปีคุณรังแกได้ขนาดนี้เหรอไม่มีคำไหนผมรังแกเลยมีแต่สิ่งที่ผมหวังดีและผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
อย่างเราอยากจะขอโทษกลุ่มแฟนคลับบางคนไหมที่แบบว่าเขาไม่ได้ทำแต่แบบว่าโดนเหมารวมไปแล้วอะไรเงี้ย
โดนเหมารวมด้วยไหม
อ่ะถ้าสมมติว่าโดนเหมารวมในส่วนในส่วนตรงนั้นถ้าสมมติว่าทำให้คนเข้าใจผิดว่าเหมารวมในส่วน เอฟ ซี ที่ดีอันนี้ผมก็ต้องขอโทษ
อืม
ขอโทษจริงๆที่อาจจะทำให้ เอฟ ซี ที่ดีอ่ะต้องเสียหายไปด้วย แต่ว่า เอฟ ซี ที่ยัง อันนั้นอยู่
อืม
ไม่มีคำขอโทษจากผมแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคุณยังปฏิบัติให้ศิลปินคุณดูแย่อยู่เพราะฉะนั้นผมรู้สึกแค่ว่าปรับเถอะครับเปลี่ยนเถอะในมุมมองตรงนี้
อืม
อย่างเราได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะที่เกิดขึ้น
โอ้อ่าน
อืม
อ่านทุกอันนะ
เป็นยังไงบ้างคำไหนว่าที่มันจี๊ดมาสัจะอ่านยังไง
มาเลยดิ
คือจี้ตรงคำว่า แทบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมติดตามมา หยาบคายมาก
อืม
หยาบคายแล้วแบบว่าใช้คำพูดที่ที่รุนแรง ถึงขั้นถึงบุปการีก็มี
อ่า
เราจนรู้สึกว่า เอ๊ะ ในสิ่งที่เราพูดเนี่ย เขาได้ฟังที่เราพูดหรือเปล่า หรืออ่านแค่หัวข้อแค่สองบรรทัด
อืม
แล้วสุดท้ายเหมารวมเราทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เออ บางคำมันมันก็แรง แต่เรารู้สึกแค่ว่า ในสิ่งที่เขาพูดมามันไม่จริงทั้งหมดเลย มันมันไม่จริงไอ้คนที่เขามาด่าเรารู้สึกว่า เอ้ย ดังมาจากไหน ร้องเพลงอะไร เพลงดังแค่ไหน อะไรยังไง
อืม
ซึ่งเราก็รู้สึกว่า ขนาดตัวศิลปินที่คุณรักอ่ะ ยังนำเพลงของผมอ่ะไปร้องเลย
อืม
อ่า
แล้วคุณจะไม่รู้จักผมได้ยังไงผมถาม
เออ
อืม
แค่นี้เอง
อ่ะสุดท้ายแล้วกับคำที่เขาด่าถึงพ่อแม่รู้สึกไงบ้าง
อืม
โอ้รู้สึกปี๊ดนะ แต่
ฟ้องไม่ฟ้อง
ฟ้องคือฟ้องไหม
ฟ้องไม่ฟ้อง ฟ้องไม่ฟ้อง คือเราเรา
ถ้ามันหนักมากอะไรอย่างเงี้ย
เราเราไม่ฟ้องหรอกครับ เราไม่ฟ้อง เพราะเราดูโปรไฟล์ของแต่ละคนดูน่าจะไม่มีตังค์มาจ่ายเรา นะฮะ เพราะว่าบางคนก็เป็นตาสีตาสาเล่นโซเชียล เล่นโซเชียลด้วยความที่รักศิลปิน เราเข้าใจในความรักศิลปินมาก นะครับ เราก็มี แล้วก็มีหลายคนบอกว่า เอ้ย แล้วคุณล่ะ คุณไปบอกน้องให้จัดการกับ เอฟ ซี อย่างนั้นอย่างนี้ อ่า แล้วคุณจัดการกับ เอฟ ซี ยังไง ซึ่งเราจะบอกว่า ก่อนหน้านี้มันมีหลายศิลปินที่มี เอฟ ซี ที่ค่อนข้างรุนแรงแบบนี้มาหลายศิลปินแล้ว แล้วเขาก็สามารถจัดการได้ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าทุกสิ่งอย่างมันสามารถจัดการได้หมด แม้กระทั่งสิ่งที่เราเห็นมาแล้วเรารู้สึกว่ามันจัดการได้มากไม่มากก็น้อยอ่ะ อย่างน้อยมันก็ต้องน้อยลงอ่ะ แต่เท่านี้มันมันยังอยู่เท่าเดิมอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากให้จัดการตรงนี้หน่อยแค่นั้นเอง
อืม
ถ้ามีอีกก็คือจะมาพูดอีกเหมือนเดิม
จริง
อะไรนะฮะ
ถ้ามีอีกเหตุการณ์แบบนี้อีกก็ จะเตือนเหมือนเดิม
ก็ ก็ถ้ามันมากระทบเรา
อ่ะ
กระทบเพื่อนร่วมงานเราคนที่เรารัก
เป็นไรเป็นไร
เราก็รู้สึกว่าเราเราอยากจะเป็นกระบอกเสียง เท่านั้นเอง แล้วก็หลายคนก็บอกว่า เอ้ย มาคอมเมนต์ว่า คนอื่นก็โดนเยอะแยะทำไมเขาไม่ออกมาพูด อ้าว ก็นั่นไงก็เพราะมันไม่มีใครออกมาพูด
เราเป็นเราเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ใช่ เราเป็นตัวแทนหมู่บ้าน แต่มันจะเจ็บหนักหน่อย
เออเออ
ก็ไม่เป็นไร เท่านั้นเอง
เออจริงเออ
แล้วแล้วครับ แล้วก็
จริงไหมที่บอกว่ารุ่นเออรุ่นพี่หลายๆคนเขาไม่เลยกลายเป็นว่า organize เอยไม่ได้อยากเอาน้องมาร่วมงานแล้วด้วยเลยเพราะว่าโดนพอไปร่วมงานด้วยแล้วก็โดนด่าโดน
ครับ
เอฟ ซี ด่า
คือผมมองว่ามันมันแล้วแต่งานด้วยแหละ มันแล้วแต่งาน บางงานเขาแบบว่าเขาอยากจะให้ศิลปินคนนี้ปะทะกับคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เขาก็สามารถจ้างมาได้ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มันก็แล้วแต่งาน แต่รู้สึกแค่ว่าในพื้นที่ของงานอ่ะ เราอย่าไปล้ำเส้นกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราจะมีงานกับน้องไหม
เออ อะไรฮะ
เดี๋ยวเราจะมีงานกับน้องด้วยไหม
เดี๋ยวจะมีงานกับน้องในอนาคต
ตอนนี้ยังไม่มีฮะ แต่ถ้าเจ้าภาพมีก็ยินดี
เออ
เออ
ผมก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าสุดท้ายผมก็โดนด่าเหมารวมว่าหิวแสงอยู่แล้ว
เออ
นะฮะ ผมก็ไม่ได้เป็นไร เรา
ถ้าครั้งนี้โดนด่าอีกก็
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร ถ้าครั้งนี้โดนด่าอีก
ก็ ครับ โอ้ ผมโดนด่าทุกวันนะ ตอนนี้ผมก็ยังเลื่อนไถฟีดก็ยังโดนด่าทุกวันนะฮะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น นานาจิตตัง
เออ
นานาจิตตัง เรารู้สึกแค่ว่า การโดนด่าคืออย่างเงี้ยผมผมเตรียมรับอยู่แล้ว
ชินไหมคะ
อะไรฮะ
ชินไหมคะ
ตอนนี้เริ่มชินนะเริ่มชินแล้วเราเรารู้สึกเริ่มสนุกเริ่มสนุกเริ่มเริ่ม
เออ
เราก็เหรอมันไปเราเหมือนก็แบบไปโพสต์ประชดอีก
สนุกกับบางจุด
เออ
ใน Facebook เราเองอะไร
อะไรฮะ
เหมือนเราอยากไปประชด
อย่างเงี้ยไปโพสต์ประชด
ใช่
ประชันไปเหน็บอะไรอย่างนี้
เยอะเลย เออ
ก็เหน็บผมก่อน
เออ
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 เออก็เหน็บผมไม่หยุดอ่าทางทางนั้นเขาบอกว่าอะไรนะทำไมทำเออหาแสงทำไมยังเหน็บไม่หยุดเอาก็คุณยังไม่หยุดอ่ะ
เอาคืนเอาคืน
เออ
เออคุณยังไม่หยุดแล้วผมต้องจัดการยังไง
อืม
แล้วก็มีคันโอ้โหโบยไปใหญ่แล้วส่วนใหญ่คนรอบข้างผม อันนี้พูดตามตรงเรามองในแง่ที่มันเป็นแย่ที่สุดคือห่วงความปลอดภัยของผมเวลาผมไปเล่นคอนเสิร์ต
อ่า
เออ
อันนี้อันนี้ต้องขอร้องตรงนี้เลยว่าอ่าขอบคุณทุกความห่วงใยแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเราเราก็ safe ทั้ง
มันคือการข่มขู่หรือเปล่า
มันก็หลายหลายส่วนครับ
เออ
เออ
หลายส่วนแล้วก็อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ใช่ FC น้องหรือเปล่านะเมื่อวานก็มาคอมเมนต์
เออ
แล้วผมเข้ากดไปดูโปรไฟล์ล็อกโปรไฟล์แต่ว่ารูปโปรไฟล์เป็นรูปปืน
อ่า
เออผมก็เลย
เรากลัวไหมจริงๆแล้วเรากลัวไหมเรากลัวไหม
อะไรนะฮะ ก็แอบหวั่นๆนะ
อ่า
ตอนนอนก็แอบ
แต่ใจสู้เหรอ
ตอนนอนตอนนอนก็แอบกระตุก
แต่ก็ยังสู้อยู่เนาะ
กระตุกบ้างแต่ว่าผมคงไม่ไม่เลวร้ายขนาดนั้นแต่ถ้าสมมติว่ามันไปร้ายถึงขั้นที่ต้องมาทำร้ายร่างกายขนาดนั้นผมก็ ผมก็ไม่ไม่อันนั้นเหมือนกันอ่ะใช่ผมรู้สึกว่ามันมันมันไม่ใช่เรื่อง
เออ
แต่เราก็ยังโพสต์แบบตารางงานอยู่นะ
ตารางงานนะฮะเรา
คนอื่นเขาก็เห็นนะว่าเราไปไหนบ้างอะไรยังไง
ใช่เราก็ไปไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ก็ไม่รู้ใครพกปืนมาหรือเปล่าเนี่ยนะฮะแต่ไม่ไม่เป็นไรนะครับเราสบายสบายครับเราเราเชื่อว่าเราแนะนำสิ่งดี
โอเค
โอเค
เออ
มึงก็อย่าถามเยอะ
อย่าติดลม
insert เอาไมค์ออกไมค์ออกก่อนเอาไมค์ออก
เออ
insert ก่อนไมค์ออกก่อน
มามาอินเสิร์ต
นี่ก็พยายามสำรวมที่สุดแล้วนะเนี่ย
ไม่เอามา